ทุกท่านเก่งมากเลย วันนี้ประกอบกล่องอากาศกันได้เร็วมากเลย แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ ทุกท่านถือว่าเป็นนวัตกรรุ่นใหม่เลยนะครับ กล่องตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นโมเดลนะครับ เป็นโมเดลสำหรับห้องที่เล็กๆ ห้องหนึ่งนะครับ คุณพ่อคุณแม่ บางทีผู้สูงอายุอยู่ในห้องเล็กๆ นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ หรือว่าท่านสามารถจะไปต่อยอดทำเป็นกล่องใหญ่ๆ ในห้องใหญ่ๆ ก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ที่ไปที่มามันก็ต้องมี ทำไมถึงมีกล่องอากาศดีขึ้นมานะครับ จังหวัดลำปางเป็นจังหวัดเหมือนก็เป็นแอ่งกระทะนะครับ ภูมิศาสตร์มันเป็นแอ่งกระทะ เรื่องของ PM 2.5 ที่มันอันตรายมากที่สุดในตอนนี้ ที่คนมองไม่เห็นนะครับ ว่ามันคืออะไร ฝุ่น 2.5 มันคืออะไรนะครับ มันเข้าปอด เข้าปอดไปตามกระแสเลือด กระแสเลือด เลือดไปหาเลี้ยงสมอง มันก็จะทำลายระบบสมองนะครับ ก็เลยมีกล่องอากาศดีขึ้นมานะครับ เป็นการฟอกอากาศจากห้องเล็กๆ นะครับ เป็นการดูดอากาศนะครับ จากข้างนอก เพื่อผ่านฟิลเตอร์ เหมือนกับแอร์ครับ เหมือนกับแอร์ที่เราใช้ทุกวันเนี่ย มันมีฟอกอากาศออก อากาศเข้ามาแล้วออกมาเป็นอากาศที่ดีนะครับ อันนี้ก็มาจากฝุ่น 2.5 ที่เราคิดขึ้นมานะครับ เป็นโมเดลท่านสามารถไปต่อยอดที่บ้านของท่าน ในชุมชนของท่าน หรือว่าท่านสามารถไปต่อยอดกับในลักษณะของการเรียนรู้นะครับ ในชุมชนได้นะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ว่าเราจำลองมาจากเครื่องฟอกอากาศที่มันมีราคาแพงนะครับ โอกาสหน้ามันคงจะแพงขึ้นอีก เพราะว่าอากาศบ้านเรามันเริ่มแย่ขึ้นมานะครับ ธรรมชาติมันเปลืองไป มันหายไปเกือบจะหมดแล้วนะครับ ที่มาที่มาอีกที่หนึ่งก็คือว่าชุมชนบ้านแม่ทะนะครับ เป็นชุมชนที่มีป่าล้อมรอบนะครับ มีเขตพื้นที่ติดต่อดอยพระบาทอยู่ 1,588 ไร่นะครับ พื้นที่ดอยพระบาทนี่เป็นพื้นที่ของอำเภอเมือง ไม่ใช่ของอำเภอแม่ทะ ไม่ใช่ของเขตบ้านปกครองท้องที่ของผมนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราอยู่ใกล้ เราได้รับผลกระทบ เราได้รับผลประโยชน์ เราเลยขึ้นไปทำ ไปดับไฟนะครับ เรามีการ ก่อนที่เราจะดับไฟ เราก็มีการอบรมประชุมกัน คุยกัน เชิญเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาให้ความรู้ว่าทำยังไงถึงจะไปดับไฟ แล้วก็ให้มันมีประสิทธิภาพเกิดผลสูงสุดนะครับ เราก็จะมีการจัดทำแผน แผนสี่แผนนะครับ ร่วมกับสมัชชาสุขภาพของจังหวัดลำปาง หรือว่า สสส ที่ท่านได้มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ในการทำงานของเรานะครับ แผนแรกก็คือเป็นแผนเฝ้าระวังนะครับ เราจะมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างภาคีเครือข่ายต่างๆ เนี่ย วันนี้ก็ดีใจที่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเป็นภาคีเครือข่ายของบ้านแม่ทะหมู่ที่ 1 นะครับ ภาคีเครือข่ายเริ่มต้นจากบ้าน วัด โรงเรียน เริ่มต้นจากชุมชนของท่านก่อนนะครับ ท่านทำให้เขาเห็นว่าเราทำอะไรบ้าง ในการบูรณาการเนี่ยเราทำอะไรบ้าง เราสื่อสารอะไรบ้าง หัวใจสำคัญที่สุดของการมีภาคีเครือข่ายก็คือการสื่อสารครับ อย่างท่านวิทยากรอาจารย์ลูกปลาท่านเคยสอนไว้ว่า SMCR มันคืออะไรเนี่ย ส่งสารเป็นใครนะครับ ผู้รับสารเป็นใคร ช่องทางการสื่อสารคืออะไร แล้วก็เนื้อหาของสิ่งที่ท่านจะสื่อสารออกไปให้ผู้รับเข้าใจเหมือนกับเราทำมันคืออะไรนะครับ เราทำบูรณาการร่วมกันนะครับ ระหว่างบ้านวัดโรงเรียน แล้วก็ขยายออกไปเป็นตำบล เป็นอำเภอ หรือว่าเป็นจังหวัดนะครับ เราทำการสื่อสารด้วยการเชิญมาร่วม แล้วก็มีเชิญทีวีนะครับ มาออกสื่อเลย ของไทย PBS จะออกสื่อประจำเลยนะครับ ของบ้านแม่ทะหมู่ที่ 1 นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะมีการทำแนวกันไฟรอบดอยพระบาทเนี่ย 10 กิโลเมตร ความกว้างนี่ก็คือ 8 เมตรนะครับ ถ้ากว้าง ถ้าแคบกว่านั้นไม่ได้ ลูกไฟมันกระโดดไปได้ ลมมาไฟมาไปได้เลยนะครับ มันสามารถลุกลามไปเป็นวงกว้าง เราก็จะทำเป็นบูรณาการร่วมกันระหว่างเนี่ย บ้านวัดโรงเรียน อำเภอ จังหวัด เจ้าหน้าที่ สปก. เจ้าที่ป่าไม้นะครับ บริษัทที่จะทำเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาทำ ก็ต่อยอดไปทางชุมชนต่อไปนะครับ ก็จะมีการเฝ้าระวังจุดด่านนะครับ เวลาคนจะเข้าป่าเราก็จะทำการจดทะเบียนรถ กับเป็นเราขู่เขาว่าประมาณนั้น เออ ฉันจดทะเบียนรถเธอแล้วนะ เธอเข้าเวลานี้นะ 10 โมงเนี่ย ถ้าเกิดไฟไหม้ไฟอะไรขึ้นมาเนี่ย เธอแน่ๆ ประมาณเนี้ย คนเขาก็ เออ ฉันเข้าไปนะ ฉันจะไม่ไป จะไม่ ครับ การเฝ้าระวังแบบนี้ เราจะมีหอดูไฟด้วยนะครับ มีภาคีเครือข่ายของเราเฝ้าอยู่สี่ท่านนะครับ ไฟสูงประมาณ 5 เมตรเนี่ยประมาณ ถ้าขึ้นไปดูถ้าเห็นควันไฟขึ้นตรงไหนเนี่ย เขาก็จะโทรแจ้งไปที่หน่วยแผนคนที่เผชิญเหตุ หรือว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับ เฝ้าระวังแล้วก็แผนเผชิญเหตุนะครับ มีการลาดตระเวนทุกเย็นนะครับ ว่ามีไฟไหม้ตรงไหนตรงไหน แล้วก็สามารถดับไฟได้ทันท่วงที ไม่ให้ไฟลุกลามขยายเป็นวงกว้างนะครับ ส่วนบ้านแม่ทะนะครับ ปีที่แล้วมีการเผาครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เราทำได้ 98% เผาอยู่ 2% ปีนี้เราได้ผลร้อยละ 100% นะครับ ไม่มีการเผาในชุมชนเลยนะครับ ลดการเผาได้ 100% เลยนะครับ การเฝ้าระวัง มีการลาดตระเวน มีการเผชิญเหตุ แผนต่อไปแล้วก็มีการฟื้นฟูครับ ฟื้นฟูป่า เราจะทำการปลูกป่าในงานต่างๆ ในโอกาสต่างๆ งานพระราชพิธี งานในหลวงครับ นางเฉลิมพระชนมพรรษา แล้วก็จะเชิญภาคีเครือข่ายต่างๆ มาปลูกป่านะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมา เราก็เชิญมา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะมาลักษณะของเป็นหนังสติ๊กนะครับ เราใช้หนังสติ๊ก แล้วก็มีเอาดินเนี่ยปั้น แล้วก็เอาเมล็ดผักเมล็ดใส่ข้างในนะครับ เราก็จะยิงทั่วๆ เลย พอมันตกตรงไหนจะออกตรง เมล็ดที่นิยมมากที่สุดต้นกระถินต้นกระถินนั่นลงนี้มันจะแพร่ไวมากเลย แล้วมันจะโตไวมาก มันจะทำป่าชุ่มชื้นนะครับ มีการทำฝายชะลอน้ำมีการทำฝายชะลอน้ำเราทำยังไงฝายชะลอน้ำฝายชะลอน้ำ มีอยู่3แบบนะครับ คือ ฝายผสมผสานก็คือฝายแมวเนี่ยเราใช้ไม้ขอนนอนล้ม เราจะไม่ฟันไม้ดิบไม้ที่ ทำเลย ตอนนี้ดอยพระบาทนะครับ 5,200 ฝาย ฝายผสมผสานนะนี่ขนาดไม่ใช่พื้นที่เรานะไม่ใช่พื้นที่ของบ้านแม่ทะแต่เราต้องขออนุญาตเขาก่อนนะเวลาเราเข้าป่าบ้านเขาเนี่ยเราต้องขออนุญาตนายอำเภอเมืองด้วยว่าผมขออนุญาตเข้าไปทำฝายชะลอน้ำนะทำหนังสือให้เขาไปแล้วต้นไม้เราจะไม่ตัดของเขาเลยจะใช้ไม้ขอนนอนล้ม แบบที่2ก็คือฝายแบบกึ่งถาวรเป็นฝายกล่องเกเบียนนะครับกล่องเกเบียนเราเอาหินใส่ข้างในนะครับมีอยู่ประมาณ50กว่าฝายกล่องหนึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อนะคะเราไม่เคยซื้อเลยกล่องนี้เรามีภาคีเครือข่ายถ้าท่านอยากจะทำภาคีเครือข่ายในชุมชนของท่านนะครับจะมีบริษัท SCG นะครับท่านสนับสนุนกล่องตรงนี้อยู่ท่านสามารถทำหนังสือขอเขาไปได้แต่ว่าก่อนที่เราจะขออะไรเขาไปอ่ะ เราต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่าเราทำจริงหรือ เราทำไม่จริง จากเขาไปขอให้ อย่างมหาราชภัฏเนี่ย แล้วมาจาก8จังหวัดภาคเหนือมาทำตรงได้ 2,000 ฝายแบบภาษาครับเป็นนักเรียน ผมก็จะ ครับ เราก็จะมีฝายฝายถาวรฝายถาวรก็ฝายที่ท่านเห็นทั่วไปตาม ลำห้วยลำคลองที่เป็นปูนนะครับอันนี้ ฝายแบบที่3นะครับ ไปก็เป็นแผนอีกแผนหนึ่งก็คือ แผนเฝ้าระวังสุขภาพนะครับชุมชนของเรานี่เป็นชุมชนที่ติดกับโรงโม่หิน มีอยู่ 4-5 แห่งนะครับแล้วก็จะมีกองทุนเฝ้าระวังสุขภาพปีละ 200,000 บาทนะครับในหมู่บ้าน ตรงนี้จะมี4หมู่บ้านด้วยกันเราก็จะเชิญมาในปีหนึ่งก็จะมีการวัดปอดบ้างเอ็กซเรย์ทำทุกอย่างเลยว่าเกี่ยวกับฝุ่นเนี่ยมันทำอะไรต่อ สุขภาพพี่น้องหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราตรวจพบเจอตรงนี้เราก็จะได้ส่งต่อไปรักษาได้ทันท่วงทีนะครับแต่ส่วนมากจะไม่มีเกี่ยวกับฝุ่นเพราะโรงโม่ เราจะไม่ให้อยู่ใกล้ชุมชนเลย ห่างจากชุมชนก็ประมาณ เป็นกิโลนะครับฝุ่นจะมาไม่ถึงฝุ่นก็จะตกแค่ประมาณ 200-300 เมตรที่ว่าข้างๆจะเป็นป่านะครับของโรงโม่หินนะครับ มีการตรวจสุขภาพประจำทุกปีนะครับเรามีรัฐธรรมนูญหมู่บ้านด้วยนะครับสิ่งสำคัญเราคือ มีการประกาศนะครับมีการออกสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อดั้งเดิมหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์สื่อดั้งเดิมก็คือเสียงกระจาย หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านนะครับเราก็จะ ประกาศให้พี่น้องชาวบ้านได้รับรู้ว่าถ้าท่านเผาในพื้นที่เกษตรเนี่ยผมในฐานะ ผู้ปกครองท้องที่เนี่ย ผมจะไม่รับรองการปลูกพืชของท่าน ท่านจะไม่ได้รับการเยียวยาใดๆ ทั้งสิ้นจากราชการ อันนี้มันจริงๆ ผมก็ทำไม่ได้นะ มันเป็นรัฐศาสตร์ เราคิดขึ้นมานะ คิดว่าชาวบ้านเขาอยู่ที่ผู้นำ เขาเชื่อผู้นำ เขาก็ไม่ทำ จริงๆ ถ้าผมไม่เซ็นก็ไม่ได้ ผิด <laughs> ก็ไป แล้วก็จะมีพื้นที่ของ สปก. ที่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนจาก สปก. เป็นโฉนดที่สามารถขายได้หรือเปลี่ยนชื่อได้โอนได้อะไรเนี่ย ถ้าท่านเผาในพื้นที่ สปก. จะทำการเพิกถอนสิทธิ์ของท่าน สปก. เป็นที่หลวงนะครับ เราจะไม่ให้ท่าน มันก็ 100% เลยนะ เขาไม่เผาเลยนะ มีจริงๆ ดีมากเลยปีนี้ นี่คือเป็นกฎของหมู่บ้านว่าห้ามเผานะ แล้วก็ในชุมชนก็ไม่เผานะครับ ในบ้านก็ไม่เผา เมื่อก่อนเขาจะมีการเผา อย่างวันปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะเผาแบบเผาไล่จังขานล่องอะไรบ้าง ประเภทนี้เป็นประเพณีเขา เขาก็จะไม่เผา เพราะว่าเราใช้ พ.ร.บ. สาธารณสุขนะ เหตุสร้างความรำคาญให้กับข้างๆ มันมีโทษ มันมีโทษอาญาทางกฎหมาย อันนี้เราประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อดั้งเดิมคือหอกระจายข่าว แล้วก็มันจะมีสื่อเฟซบุ๊ก เพจหมู่บ้าน ไลน์กลุ่มหมู่บ้านที่เราต้องกระจายข่าวไปให้ทั่วถึงนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งก็อย่างน้อยก็ต้องสองครั้งในการประกาศข่าวนะครับ เกี่ยวกับห้ามเผาในชุมชนเลย แล้วก็จะมีห้ามตัดต้นไม้ลงลำคลองอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นรัฐธรรมนูญหมู่บ้านนะครับ ที่ว่าเราได้ทำขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ที่เราประสบความสำเร็จมาได้นะครับ ก็คือมีภาคีเครือข่าย มีคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ คณะกรรมการหมู่บ้านต้องร่วมกับหมู่บ้านด้วย ต้องร่วมกับผู้นำชุมชนด้วย ไม่งั้นจะไม่มีวันนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงก็จะเป็นทีมโหนด สสส เฟลชิพนะครับ โดยท่านนายกสิริพร แล้วก็ทีมงานนะครับ จะเป็นพี่เลี้ยงคอยสอนตลอดว่า ผู้ใหญ่ทำอย่างนี้นะ เกี่ยวกับสุขภาพต้องทำอย่างนี้นะ นี่ก็คือสิ่งที่ชุมชนบ้านแม่ทะประสบความสำเร็จวันนี้ ที่ท่านมาเวทีโชว์แชร์เชียมก็จะอยากจะสานต่อให้ท่านนะครับ ท่านสามารถรับชมได้ที่บูธหมอกควันไฟป่าของเรา ทำไมเราถึงลุกขึ้นมาทำ เราทำเพื่ออะไรนะครับ จะมีตอบโจทย์อยู่ตรงนั้น เราทำเพื่อลูกหลาน เราทำเพื่อลมหายใจของพี่น้องชาวจังหวัดลำปาง ขอบคุณครับ